ซึ้งนะอยากเห็นภาพซึ้งๆไหม ภาพประทับใจ
หอมแก้ม
เจ้าบ่าวครับอยากเห็นอะไร
หอมแก้ม
หอมแก้มจัดมา ช่างภาพเตรียม นับหนึ่งสองสาม เจ้าบ่าวดูวิดีโองานแต่งงานบ่อยเลยรู้มุก สองข้างหนึ่งสองสาม
อีกข้าง
เจ้าสาวครับเอาคืน อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งอยากเห็นอะไรอีกไหม
จุ๊บปาก
เอาไว้ตอนนี้ฉลอง <laughs> จุ๊บเลยเดี๋ยวเอาไว้ตอนนี้ฉลอง ตอนนี้ให้คู่บ่าวสาวห่อเงินมงคล แล้วก็จะส่งให้ผู้ใหญ่ครับ สองคนช่วยกันครับเป็นเคล็ดน้องโอเอามุมตรงข้ามผูกสองครั้งแน่นๆลึกๆให้น้องโอก่อนเป็นเคล็ดมุมตรงข้ามผูกกัน อีกข้างหนึ่ง ผูกแน่นๆลึกๆจะได้ไม่รั่วไหลสองครั้ง ให้เจ้าสาวบ้างอีกมุมตรงข้าม น้องฝ้ายครับเป็นเคล็ดสองคนช่วยกันเก็บหอมรอมริบสามีหาภรรยาเก็บ
บ่ายสองก็ต้องกินเที่ยงเลย
เห็นไหมผู้หญิงเวลาปลูกของนี่ก็เหมือนกันหมดเลย ละเอียด ยกขึ้นมาทั้งพานยิ้มให้ช่างภาพหนึ่งภาพก่อนมอบ ยิ้ม เรียบร้อยหมุนไปหาผู้ใหญ่เจ้าสาวท่านครับจับครับท่าน ตามธรรมเนียมนะครับ ให้ ครับยิ้มให้กล้องน้องฝ้ายซ้ายหัน ทำภาพถ่ายยังครับ ครับท่านครับท่านใดจะเป็นผู้หยิบเงินมงคลไปเก็บในเซฟ คุณยายนะครับคุณยายครับเอาขึ้นบ่าให้หน่อย ลุกขึ้นเอาไปเก็บในเซฟให้หน่อยครับท่านโอ้ยมันหนักมันหนักลุกไม่ขึ้นโอ้ยขอสักสามก้าวครับยาย เซเซหน่อยโอ้ยหนักหนักหนักโอ้ยหนักหนัก โอ้ย เจ้าภาพยังไม่ได้ขอใหม่ขอใหม่เอายายมองกล้องมองกล้องหนึ่งสองสามโอ้ยหนัก โอ้ย ขอบคุณครับนั่งครับ ตอนนี้ถือได้ว่าเสร็จพิธีสู่ขอและมั่นแล้วเอาละครับภาพสุดท้าย น้องโอครับยืนครับ น้องฝ้ายรอก่อนให้ต้องโอตั้งหลักก่อน ตอนนี้ดึงน้องฝ้ายมาช่างภาพถ่ายแค่ ครับท่านประธานทุกท่านครับยืนเลยครับยืนเรียงหน้ากระดาน คุณแม่ควงลูกชายหน่อย คุณแม่ควงลูกชาย ท่านครับควงเจ้าสาวออกมาครับเรียงหน้ากระดาน เรียงหน้ากระดานครับยิ้มให้กล้องครับนี่คือภาพสุดท้ายของพิธี สู่ขอและมั่นจากเป็นว่าที่ผู้มั่นตอนนี้เป็นคู่มั่นคู่หมายแล้วครับปรบมือครับอ้าวใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ้าวใช่ เอากระโดด เสร็จพิธีนะครับปรบมืออีกครั้งหนึ่ง เชิญคู่บ่าวสาวท่านประธานพักผ่อนครับ